การยกระดับคุณภาพการศึกษาด้วยรูปแบบ NONGHI ONLINE TEAM ของโรงเรียนชุมชนหนองฮีสามัคคี สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครพนมเขต 1
สู่การบริหารงานของนายเมธิพงษ์ ยงยัน ผู้อำนวยการโรงเรียนชุมชนหนองฮีสามัคคี หนองฮีออนไลน์ทีม ยกระดับกระชับปรับเปลี่ยน เนื่องจากปัจจุบันโรงเรียนชุมชนหนองฮีสามัคคีได้รับผลกระทบจากการแพร่ระบาดของเชื้อโควิด-19 ทางโรงเรียนจึงได้มีการหยุดการเรียนการสอนเพื่อป้องกันการแพร่ระบาดของเชื้อโควิด-19 ผู้อำนวยการโรงเรียนและคณะครูบุคลากรทางการศึกษาทุกท่าน จึงได้ตระหนักถึงด้านการเรียนรู้ของนักเรียนที่มีการหยุดเรียนในช่วงที่มีการแพร่ระบาดของเชื้อโควิด-19 จึงได้จัดให้มีการยกระดับคุณภาพการศึกษา รูปแบบ NONGHI ONLINE TEAM ยกระดับกระชับปรับเปลี่ยน เพื่อให้ผู้เรียนได้เรียนรู้ในช่องทางออนไลน์ โรงเรียนชุมชนหนองฮีสามัคคี มีนักเรียนทั้งหมด 336 คน เปิดการเรียนการสอน 2 ระดับได้แก่ 1 ระดับก่อนประถมศึกษา 2 ระดับประถมศึกษา รวมทั้งหมด 17 ห้องเรียน โรงเรียนชุมชนหนองฮีสามัคคี อยู่ในพื้นที่ควบคุมหรือพื้นที่สีส้ม เนื่องจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 หรือโควิด-19 ทางกระทรวงศึกษาธิการจึงมีนโยบายให้เขตพื้นที่การศึกษาทุกแห่งประสานงานกับสถานศึกษา เพื่อให้โรงเรียนได้มีการจัดการเรียนการสอนให้เหมาะสมกับบริบทของพื้นที่ จากการประชุมวางแผนของคณะครูและบุคลากรทางการศึกษา โรงเรียนชุมชนหนองฮีสามัคคี ได้แนวทางในการยกระดับคุณภาพการศึกษา NONGHI ONLINE TEAM 2 รูปแบบได้แก่ ออนไลน์และออนแฮนด์ เรียนชุมชนหนองฮีสามัคคีได้ยกระดับการศึกษาอย่างต่อเนื่องโดยประยุกต์ใช้ทฤษฎี PDCA แผนคือขั้นตอนการสำรวจความพร้อม สภาพปัญหาของผู้ปกครองและนักเรียนในโรงเรียนชุมชนหนองฮีสามัคคี ได้พบว่า นักเรียนในระดับก่อนประถมศึกษา มีความพร้อมในรูปแบบ On Hand นักเรียนในระดับประถมศึกษา มีความพร้อมในรูปแบบออนไลน์ ทางผู้บริหารสถานศึกษาจึงได้มอบหมายให้คณะครูและบุคลากรทางการศึกษาดำเนินการยกระดับการศึกษาในรูปแบบ NONGHI ONLINE TEAM โดยใช้โปรแกรม Google Sites รวมทั้งสร้างช่องทางการติดต่อกับผู้ปกครอง D ดู คือขั้นตอนการที่คุณครูสร้างช่องทางการติดต่อ เพื่อที่จะแจ้งให้นักเรียนทราบเกี่ยวกับวิชาที่จะเข้าเรียน โดยคุณครูจะแจ้งผ่านช่องทางไลน์โดยแนบลิงก์บทเรียนออนไลน์ ส่งไปยังผู้เรียน นักเรียนจะสามารถดูวิดีโอทำแบบทดสอบและข้อสอบออนไลน์ ในระหว่างนี้ ครูผู้สอนจะคอยตอบคำถามและข้อสงสัยในระหว่างเรียนผ่านช่องทางไลน์ C Check คือขั้นตอนการติดตามนักเรียนในแต่ละระดับชั้น เมื่อนักเรียนเข้าทำแบบทดสอบ ผู้สอนสามารถเก็บคะแนนตามตัวชี้วัดได้อย่างมีประสิทธิภาพ เป็นการเรียนรู้แบบใหม่ ที่สอดคล้องกับมาตรการการป้องกันของเชื้อโควิด -19 เพื่อไม่ให้ผู้เรียนได้รับผลกระทบจากการเรียนรู้ที่เปลี่ยนไป เพื่อให้ผู้เรียนได้ปรับเปลี่ยนให้ก้าวทันกับศตวรรษที่ 21 จากนั้นครูผู้สอนทำการสอบถามเกี่ยวกับใบงานและข้อสงสัย และปัญหาในแต่ละวันเพื่อรายงานให้ผู้บริหารทราบต่อไป A หรือ Act คือขั้นการพัฒนาและปรับปรุง จากการจัดการรูปแบบยกระดับ NONGHI ONLINE TEAM ของโรงเรียนชุมชนหนองฮีสามัคคี พบว่านักเรียนในระดับชั้นก่อนประถมศึกษาสามารถเรียนในรูปแบบ On Hand ได้สำหรับนักเรียนในระดับชั้นประถมศึกษา สามารถเรียนในรูปแบบออนไลน์ได้ ตามระยะเวลาที่กำหนด โดยครูได้มีการติดต่อผู้ปกครองของนักเรียนที่ไม่สามารถเข้าเรียนได้ โดยติดต่อผ่านช่องทางต่างๆ ทั้งนี้ผู้ปกครองและนักเรียนให้ความสนใจในการเรียนการสอนในการยกระดับคุณภาพการศึกษา NONGHI ONLINE TEAM โดยใช้โปรแกรม Google Sites ในรูปแบบ On Hand และออนไลน์เป็นอย่างยิ่ง